สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับพระคำยามเช้า วันนี้เราจะมาดูในหัวข้อ พระเจ้าผู้ทรงตั้งต้นการดี จากพระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อที่1ถึงข้อที่6
พระธรรมฟีลิปปีบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 6 เปาโลและทิโมธีผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ เรียนบรรดาธรรมิกชนในพระเยซูคริสต์ ซึ่งอยู่ในเมืองฟีลิปปี ทั้งบรรดาผู้ดูแลและมัคคนายก ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระบิดาเจ้าของเรา และจากพระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับท่านเถิด ข้าพเจ้าระลึกถึงท่านเมื่อใด ข้าพเจ้าก็ขอบพระคุณพระเจ้าทุกครั้ง และทุกเวลาที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเพื่อท่าน ข้าพเจ้าก็ทูลขอด้วยความยินดี เพราะเหตุที่ท่านทั้งหลายมีส่วนในข่าวประเสริฐด้วยกัน ตั้งแต่วันแรกมาจนกระทั่งบัดนี้ ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์
ครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ เป็นตอนที่อาจารย์เปาโลและทิโมธีผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ได้เขียนจดหมาย ไปหนุนใจให้กับบรรดาธรรมิกชนในพระคริสต์ซึ่งอยู่ในเมืองฟิลิปปีรวมทั้งผู้ดูแลผู้ปกครองมัคคนายกต่างๆเราจะเห็นว่าคำขึ้นต้นจดหมายเป็นคำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคำอวยพรเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดี ภาพนี้เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นชัดเจนว่า อาจารย์เปาโลและพี่น้องในชาวเมืองฟิลิปปีนั้น มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เมื่อเรามองย้อนกลับไปในภาพนี้ ทำให้เราเห็นถึงภาพของ การรักซึ่งกันและกันการมีความสัมพันธ์การมีความคิดถึงการมีความปรารถนาดีต่อซึ่งกันและกัน ภาพนี้เมื่อเรามองในชีวิตของเราในยุคปัจจุบันอาจจะเห็นในส่วนของเช่น ในงานเกษียณอายุ งานเลี้ยงอำลาใครสักคนที่มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกัน เราจะเห็นถึงความรัก เห็นถึงความปรารถนาดี เห็นถึงความอาจจะมีความเสียใจเสียดายที่บุคคลนั้นจะต้องจากกันไปหรือแยกทางกันไป เพราะฉะนั้นภาพนั้นจึงเป็นภาพที่ชัดเจนว่าอาจารย์เปาโลและพี่น้องในชาวเมืองฟิลิปปีนี้มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ไม่ว่าอาจารย์เปาโลระลึกถึงพี่น้องชาวเมืองฟิลิปปีในเวลาใด อาจารย์เปาโลก็ขอบพระคุณพระเจ้าทุกครั้ง และทุกครั้งก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องชาวเมืองฟิลิปปีด้วยเช่นเดียวกัน ทูลขอทุกอย่างด้วยความชื่นชมยินดี เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้อยากจะให้เราเห็นว่า เมื่อตัวเรามีโอกาสได้ไปชุมชนไหน ไปในสถานที่แห่งใด ไปในที่ทำงานใด เมื่อถึงวาระโอกาสหนึ่ง ที่เราจำเป็นจะต้องออกจากสถานที่นั้นๆมา ภาพแห่งความชื่นชมยินดีจะเกิดขึ้นหรือไม่ นั่นเป็นส่วนที่ตัวเรา ว่าตัวเรานั้นระหว่างที่ทำงานหรืออยู่ในสถานที่นั้นๆ เราได้ใช้ชีวิตของเราในการทำในสิ่งดีๆทำให้เกิดความประทับใจในสถานที่เหล่านั้นอย่างไร อาจารย์เปาโลได้ทำให้ภาพนี้เห็นชัดเจน และพี่น้องชาวเมืองฟิลิปปีก็ทำให้ภาพนี้เห็นชัดเจนเช่นเดียวกัน ว่าอาจารย์เปาโลคิดถึงพี่น้องในชาวเมืองฟิลิปปี ก็เป็นภาพที่มีความชื่นชมยินดีเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกัน พี่น้องชาวเมืองฟิลิปปีเมื่อคิดถึงอาจารย์เปาโล ก็เป็นภาพที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระคุณ เต็มเปี่ยมไปด้วยพระพร ต่างคนต่างมีความปรารถนาอันดีซึ่งกันและกัน ในช่วงที่อาจารย์เปาโลได้มีโอกาสไปก่อตั้งคริสตจักรที่เมืองฟิลิปปีนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อช่วงระยะเวลาในการเขียนจดหมาย แม้อาจารย์เปาโลจะเขียนจดหมายอยู่ในคุกก็ตาม อาจารย์เปาโลก็ยังมีความชื่นชมยินดีในการที่จะเขียนจดหมายถึงพี่น้องชาวเมืองฟิลิปปี เพื่อที่จะหนุนใจให้กับพี่น้องชาวเมืองฟิลิปปี และแน่นอนว่าเมื่อพี่น้องที่นั่นได้รับจดหมายของอาจารย์เปาโลก็ได้เป็นที่หนุนใจเป็นอย่างมาก เพราะพี่น้องที่นั่นได้มีส่วนในการประกาศ มีส่วนร่วมในการทำภารกิจในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ร่วมกับอาจารย์เปาโล ดังนั้นในพระเจ้าธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ก็บอกว่าตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งจนถึงบัดนี้ เราจะเห็นอย่างหนึ่ง นั่นคือ 1. การเริ่มต้น ตั้งแต่วันแรกเป็นการเริ่มต้น จนถึงบัดนี้แสดงถึงความต่อเนื่อง สิ่งที่ยากที่สุดในเวลานี้สำหรับคนทั่วไปคือการเริ่มต้น เราลองมองหรือนึกภาพสักภาพหนึ่ง เช่น เรารู้สึกว่าเราอยากจะลดความอ้วน สิ่งแรกที่เราต้องทำคือต้องอะไรครับต้องเริ่มต้นในการที่จะรับประทานหรือบริโภคอาหารที่มีโภชนาการที่ดีรวมถึงการออกกำลังยิ่งพูดถึงเรื่องการออกกำลังเป็นไงครับเป็นสิ่งที่ยากมากในการที่เราจะนำหรือพาตัวเองในการที่จะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะออกกำลังหลายคนเพียงแค่พอคิดถึงภาพการออกกำลังก็เหนื่อยแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว แต่เมื่อเราเริ่มต้นและกระทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคอาหารที่ดีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอภาพที่เราคิดว่าเราอยากจะมีสุขภาพดีๆมีหุ่นที่ดีแล้วเราเริ่มต้นและกระทำอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายภาพปลายทางที่เราคิดไว้ว่าเราอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพดีมีคนที่รูปร่างดี ก็จะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ข่าวประเสริฐของพระเจ้า ในตอนนี้ ที่เราได้เห็นว่าพระเจ้าผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วจะทรงกระทำให้สำเร็จจนกว่าวันที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา พันธกิจการเริ่มต้นที่พระเจ้าได้ทรงมีต่อชีวิตของมนุษย์ทุกคนนั่นคือการเริ่มต้นที่ให้พระเยซูคริสต์มาบังเกิดบนโลกใบนี้ กระทำพันธกิจต่างๆเป็นแบบอย่างแห่งความถ่อมใจความรักและที่สำคัญที่สุดคือพันธกิจที่องค์พระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับชีวิตของเราทุกคน ดังนั้น เมื่อเราคิดถึงการเริ่มต้นในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐหลายครั้งที่เราอาจจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ ยังไม่อยากจะเริ่มตอนนี้เดี๋ยวค่อยเริ่ม แต่แน่นอนเมื่อเราเริ่มในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเริ่มในการที่จะตั้งต้นในการดีพระเจ้าก็พร้อมในการที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นสำเร็จขอเพียงแค่เราเริ่มต้นกระทำอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเริ่มต้นกับพระเจ้าได้นั้นนั่นคือการที่เราจำเป็นต้องมีสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า เราลองนึกดูว่าในแต่ละวัน เราอธิษฐานกับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน เมื่อเราอ่อนกำลังเราคิดถึงใคร เราอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าในแต่ละวัน มากน้อยแค่ไหน เรามีโอกาสสามัคคีธรรมกับผู้เชื่อมีโอกาสไปโบสถ์ มีโอกาสไป กลุ่มเซลล์หรือกลุ่มอธิษฐานมากน้อยแค่ไหนในแต่ละครั้งเพื่อเสริมสร้างจิตวิญญาณของเราในการที่จะมีส่วนในข่าวประเสริฐนั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้พระเจ้าทางของพระเจ้าก็หนุนใจเราว่าเมื่อเราจะอยากจะมีส่วนในข่าวประเสริฐ ให้เราเริ่มต้นในการที่จะตั้งต้นการดีแล้วพระเจ้าจะทรงกระทำให้สำเร็จจนกว่าวันที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา ขอเราสงบใจอธิษฐานครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นในการตั้งการดีทุกอย่างที่จะให้หลายคนนั้นในการที่จะเริ่มต้นในการมีส่วนในข่าวประเสริฐของพระองค์เพื่อพระองค์จะทรงกระทำทุกอย่างนั้นให้สำเร็จจนกว่าวันที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้ท่านได้เริ่มต้นในการมีส่วนในข่าวประเสริฐของพระเจ้าแล้วหรือยัง
ข้อคิดประจำวันนี้ เมื่อเราเริ่มต้นในการดี พระเจ้าจะทรงกระทำให้สำเร็จ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ